สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามาชมสวนเกษตรนะครับ เป็นโคกหนองนานะครับที่ ผมได้ตั้งใจ ทำไว้เมื่อสามปีที่แล้วนะครับก็จะมีการขุดคลองตอนนี้สภาพของคลองก็จะมี สภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับก็คือ น้ำเนี่ยแห้งสนิทเลยนะครับในช่วงหน้าแล้งช่วงเดือนเมษาพฤษภานะครับน้ำก็จะหมดแล้ว อันนี้ก็คือการตัดสินใจกลับมาทำเกษตรนะครับแบบเต็มตัว ผมลาออกจากงานประจำนะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านเนี่ยมาทำเกษตรนะครับอันนี้ก็ มาเจอปัญหาแรกแล้วครับปัญหาเรื่องการจัดการน้ำ สังเกตดูว่า ต้นกล้วยที่ปลูกไว้เนี่ย ตายนะครับแห้งตาย ด้านนู้นก็จะเป็นตะไคร้นะครับแล้วก็จะมีต้นกล้วยที่เราปลูกไว้ก็แห้งตายเหมือนกันนะครับอันนี้คือพามาชม การบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาดนะครับเนื่องจากเราไม่มีประสบการณ์เรื่องการทำเกษตรมาก่อนเลย เราก็ลองผิดลองถูกแล้วครับ ดูจาก YouTube บ้างลองผิดลองถูกเองบ้าง คลองตัวนี้ มีความกว้างอยู่ประมาณสองเมตรนะครับตอนนั้นที่ขุดลึกก็ประมาณสามเมตร ใช้การขุดแบบไม่เสียกระตังนะครับก็คือให้รถขุดเนี่ยเขาขุดดินไปขาย เราก็จะได้คลองเราก็จะได้ขอบคันดินฝั่งนี้สองเมตรนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นนาของเพื่อนบ้านนะครับ เราก็จะขยับคลองเข้ามาแล้วก็ทำเป็นคันดินกว้างสองเมตร แล้วก็มีตะพักตรงนี้นะครับไว้ปลูกของกิน เวลาน้ำลด ปลูกถั่วปลูกฟักทองอะไรพวกนี้นะครับ ด้านนู้นก็จะมีต้นกล้วย มีต้นไม้ใหญ่นะครับที่เราปลูกไว้ สภาพของคลองก็จะ แห้ง เนื่องจากเรา ขาดองค์ความรู้เรื่องการจัดการน้ำ เราก็จะใช้น้ำแบบธรรมชาติน้ำฝน พอช่วงหน้าแล้ง น้ำก็ไม่เพียงพอนะครับ และ ของที่เราปลูกไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวนี่นะครับ มันก็จะมีสภาพอย่างที่เห็น ขาดน้ำปุ๊บก็ไปไม่รอดแล้วครับทำเกษตร ลาออกจากงานประจำเพื่อมาอยู่บ้านนะครับ เจอปัญหาแรกเลยคือเรื่อง การจัดการน้ำ สังเกตดูว่าช่วงหน้าแล้ง ต้นไม้เป็นไม้ใหญ่นะครับที่เราปลูกไว้ ก็จะสวยงาม เขียวชอุ่มเลยนะครับ ต้นพวกนี้เป็นต้นพยุง ผมก็ ขอพันก้าไม้ช่วงที่เขาแจกนะครับของกรมป่าไม้ เราก็ลงทะเบียนไว้นะครับแล้วก็เอามาปลูก ต้นที่สูงๆก็คืออายุสามปีนะครับส่วน ต้นที่กำลังปลูกแซมก็จะต้นน้อยๆนะครับเพราะว่า ช่วงหน้าฝน ช่วงหน้าทำนา น้ำก็ท่วมคันนานะครับ เพราะนั้น ต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยก็ ตายไปบ้างนะครับ เราก็ปลูกแซม ส่วนต้นไหนที่รอดก็จะสูง เลยสองเมตรแล้วครับ สูงเลยสองเมตร บางต้นเนี่ยสามเมตรแล้ว นี่ครับ ความแห้งแล้ง ช่วงเดือนเมษาพฤษภา หลังจากที่ ตัดสินใจแล้วครับ ลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำเกษตรแบบเต็มตัว เป็นงานท้าทายแรกเลยครับ แต่ในเมื่อตัดสินใจลาออกแล้วก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วครับ ก็ทำตามความตั้งใจก่อน นี่นะครับ ต้นกล้วย พอไม่มีน้ำนี่ไม่ได้จริงๆนะครับ เรื่องทำการเกษตร อาจจะเหนื่อยนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับตอนที่เราทำงานประจำนะครับ ตอนที่ทำงานประจำเป็นครูสอนนักเรียน ทีนี้ก็ตัดใจลาออกมาทำเกษตรมาอยู่ดูแลแม่ดูแลครอบครัวนะครับ ก็หวังว่า ท่านใดที่มีความรู้เรื่องการเกษตรนะครับ ก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ ก็ยินดีน้อมรับ องค์ความรู้นะครับที่ท่านกรุณา แนะนำนะครับ ผมเองก็เป็นเกษตรมือใหม่ เริ่มทำก็จากการลองผิดลองถูก อันนี้ก็จะเป็น ความล้มเหลวอย่างหนึ่งของการบริหารจัดการน้ำ นี่ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วย เป็นต้นมะพร้าว ที่ยังมีรอดบ้าง นี่ต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้ มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวกะทิที่เราปลูกไว้นะครับ สภาพก็ แห้งตาย เสียดายครับ เสียดาย และนี่ก็คือสภาพต้นกล้วยนะครับ ขาดน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งนี่ยาวนานมากครับ แล้วก็ การจัดการน้ำเนี่ยก็ไม่เพียงพอนะครับ อันนี้คือต้นกล้วย เสียหายหนักมากครับ